กินกันเต็มๆครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับแนวทางสี่คู่หน้าช่องที่พี่เข้มเลือกจัดคัดสรรให้นั่นเองนะครับก็ทั้งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเรอัลมาดริดครับทางอัลไอก็ได้ยิ้มหวานครับและอีกหนึ่งตัวนั่นก็คืออัลฮิลาลครับก็ได้กินทุกตัวเลยใครที่ติดตามไปก็ดีใจด้วยนะครับแล้วต้องบอกว่าในกลุ่มครอบครัวของเราครับชุดโครงการสี่ครับ เอส วี พี บอลงานก็ตามคาดเหมือนเดิมครับก็มีมาให้แบบเน้นๆอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้หน่อยละกันใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มหรืออยากจะมาเข้าครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มเนี่ยทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าแนวทางเมื่อวานนี้ก็อิ่มๆไปนะครับผมแล้วก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครความเห็นง่ายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้ที่พี่เข้มจะจัดให้ครับก็จะเป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกทั้งห้าคู่เลยนะครับผมวันนี้ก็จัดให้แบบพิเศษไปแบบไวๆเลยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับโบฮีเมียนครับที่ต้องพบกับทางสลิโกโรเวอร์ครับแน่นอนว่าในเรื่องกระแสครับก็เป็นทางโบฮีเมียนครับบังคับชนะสองประตูเลยครับต้องยอมรับว่าในเรื่องกระแสเนี่ยเปิดมาแรงมากครับแต่ head to head เนี่ยต้องยอมรับณปัจจุบันนี้นะผมโบฮีเมียนครับแข่งขันกับทางทีมเยือนนะผมอย่างสลิโกโรเวอร์มาแล้วสามเกมหลังนะครับผมก็เป็นทางโบฮีเมียนครับชนะทั้งสามเกมเลยและครั้งล่าสุดที่เล่นในบ้านตัวเองครับก็ชนะทางสลิโกโรเวอร์ไปได้ด้วยสกอร์ถึงสี่ประตูสองครับแน่นอนว่าทีมอย่างทางโบฮีเมียนครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปสามเกมครับแพ้ไปสองเกมเกมในบ้านเดียวถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมนะครับผมก็ถือว่าโดดเด่นมากๆสามเกมหลังชนะสามเกมนะครับชนะเชลบอลนะครับผมเดลี่ซิตี้และก็แชมร็อกโรเวอร์ครับในบ้านดูมีความแข็งแกร่งมากกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็เกมไปเยือนของทางทีมเยือนเนี่ยนะผมอย่างทางสลิโกโรเวอร์ครับแข่งขันมาห้าเกมหลังชนะได้เพียงเกมเดียวครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแต่กระแสก็ต้องยอมรับว่าทีมเจ้าบ้านนะครับผมเปิดมาแรงมากๆครับคือการบังคับชนะสองประตูเพื่อได้ยิ้มหวานนิดนึงนะครับผมคือการที่ชนะสองประตูครับได้ยิ้มเต็มปากครับแน่นอนว่ากระแสแอบเปิดมาแรงนิดนึงครับแต่ผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างทางโบฮีเมียนครับในบ้านมีความแข็งแกร่งให้เราเห็นอยู่แล้วสองประตูมีแน่ๆครับยิ้มไปที่ทางโบฮีเมียนได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเดลี่ซิตี้ครับที่ต้องพบกับทางด็อกเกด้าครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดก็จบวันที่เสมอศูนย์ศูนย์ครับคู่นี้ครับกระแสที่มันเปิดมาครับเป็นทางเดลี่ซิตี้ครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับทุกอย่างถูกสดใสเลยนะผมอาจจะไม่ได้ยิ้มเต็มปากแต่ว่าถ้าประตูที่สองมาเนี่ยได้ยิ้มเต็มปากเลยนะครับผมแต่ในเรื่องของฟอร์มปัจจุบันนี้ครับเดลี่ซิตี้เนี่ยสมัยในฤดูกาลก่อนหรือจะเป็นฤดูกาลก่อนนู้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งมากแต่ณปัจจุบันนี้นะผมที่เขาเล่นในบ้านครั้งล่าสุดเขาเสมอเกาเวครับหรือเป็นก่อนหน้านั้นก็แพ้แชมร็อกโรเวอร์ครับเกมในบ้านดู drop ลงอย่างชัดเจนครับแต่กลับกันกับทีมเยือนนะผมอย่างทางด็อกเกด้าแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะไปหนึ่งครับเสมอไปสามนะครับผมและแพ้ไปหนึ่งเกมไปเยือนเดียวนะครับผมก็เสมอไปแล้วสี่เกมติดนะครับผมก็ไม่ชนะใครเลยแต่เสมอไปสี่เกมนะผมเราก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เราเห็นอย่างที่เราเห็นอยู่ว่าทีมอย่างทางเดลี่ครับในบ้านไม่ได้ดูมีความแข็งแกร่งอะไรเลยนะครับผมและวันนี้เรามาเจอทีมอย่างด็อกเกด้าครับที่เวลาเจอทีมใหญ่เขามักจะยันให้มันเสมอได้ดีมากๆครับนัดนี้ผมก็มั่นใจว่าด็อกเกด้าวันนี้บุกไปไม่แพ้ไปอย่างน้อยครับยิงไปที่ทางด็อกเกด้าเลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางกาเวครับที่ต้องพบกับทางเชลบอลครับว่าคู่นี้กระแสเปิดมาเสมอตัวเลยนะครับผมแต่ว่าคู่นี้เจอกันมาสองเกมหลังเนี่ยก็จบวันที่เสมอทั้งสองเกมเนาะแต่ทางกาเวถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมห้าเกมหลังครับชนะไปสองครับเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งครับแพ้น้อยนะครับผมและเกมในบ้านสองเกมหลังนะครับเขาชนะทีมอย่างคอกซิตี้และเซนต์แพทริกได้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งให้เราได้เห็นอยู่นะครับผมแต่ทีมของเชลบอลครับแข่งขันห้าเกมหลังเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองแพ้ไปสองครับโดยรวมก็ยังมีมาตรฐานที่ไม่ได้ดูเด็ดขาดอะไรขนาดนั้นครับและกระแสเนี่ยมันเปิดมาครับเป็นทีม อย่างทางเชลบอลนี่ครับผมที่เปิดมาตอนนี้กระแสไหลต่อไปที่ทางเชลบอลแล้วนะครับผมอยู่ที่ปอปาครับแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้เชลบอลก็น่าจะบุกไปคว้าสามแต้มได้ครับจิ้มไปที่ทางเชลบอลอีกหนึ่งคู่เลยนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับผมเป็นทางคอกซิตี้ครับที่ต้องเจอกับทางเซนต์แพทริกครับคู่นี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมเซนต์แพทริกเนี่ยแข่งขันกับทางคอกซิตี้มาสิบเกมหลังนะผมไม่แพ้กับทีมอย่างคอกซิตี้เลยนะผมทำได้แย่สุดคือการที่เสมอครับแต่ทีมอย่างทางคอกซิตี้ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆครับโดยการที่เปิดฤดูกาลมานะครับผมก็แทบจะไม่ชนะใครเลยครับโดยการแข่งขันมายี่สิบเอ็ดเกมเนี่ยชนะไปสองครับเสมอไปแปดครับและแพ้ไปถึงสิบเอ็ดโดยรวมมีมาตรฐานที่แย่มากๆครับและมาเจอทีมอย่างเซนต์แพทริกแต่ว่าเซนต์แพทริกช่วงนี้ก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมแข่งขันมาสามเกมหลังแพ้ทั้งสามเกมครับก็มาตรฐานดูแย่กันทั้งคู่เนาะแต่ทางเซนต์แพทริกวันนี้ก็กระแสเปิดเบามากครับคือการบังคับชนะประตูครับผมมองว่ากระแสมันแอบเปิดเบามากไปหน่อยเพราะว่าทีมอย่างคอกซิตี้ไม่ได้ฟอร์มดีขนาดนั้นครับมั่นใจว่ากระแสมันมาทรงนี้แล้วแอบจะมีกินให้เราได้เห็นครับตอนนี้ขอมองที่ทางคอกซิตี้ไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายครับแชมร็อกโรเวอร์ครับที่ต้องพบกับทางวอเตอร์ฟอร์ดครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าในเรื่องกระแสครับทีมอย่างแชมร็อกโรเวอร์เปิดมาได้มากๆคือการบังคับชนะสองประตูครับแต่ใน head to head เนี่ยนะผมแข่งขันมาสี่เกมหลังก็เป็นทางแชมร็อกโรเวอร์ชนะทั้งหมดเลยด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ศูนย์สอง เกมครับแล้วก็ สองศูนย์ และก็จบด้วยสามประตูต่อหนึ่งในนัดล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของฟอร์มวันนี้นะครับผมทางแชมร็อกโรเวอร์นัดล่าสุดเพิ่งแพ้โบฮีเมียนมานะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ไม่แพ้ใครนะผมถึงสิบเกมติดเนี่ยผมมาตรฐานดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่กลับกันกับทีมอย่างวอเตอร์ฟอร์ดครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสามและแพ้ไปหนึ่งโดยรวมก็มีมาตรฐานที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมและกระแสเปิดมาวันนี้ทีมอย่างแชมร็อกโรเวอร์มันแอบเปิดมาแรงไม่หน่อยนะครับผมแต่สองทีมนี้มันมั่นใจเรื่องของเกมรุกที่มันดูจบสกอร์ดีกันทั้งคู่ครับถ้าเลือกไปแล้วเชียร์จริงวันนี้ก็ขอมองไปที่ทางสกอร์สูงคู่แชมร็อกโรเวอร์ไว้ดีกว่านั่นเองนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมดห้าคู่เลยนะครับวันนี้ก็จัดให้เป็นพิเศษนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทียบบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ